ยังอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ตรวจเยี่ยมสินค้าเกษตรคุณภาพที่ดีตลาด Young Home Shop พร้อมแนะนำ ห้า ทักษะที่จะช่วยพัฒนา Young Smart Farmer ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่บริเวณเฮือนโบราณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายพีรพันธ์คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร นำทีมคณะผู้บริหารตรวจเยี่ยม Young Home Shop ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่า Young Smart Farmer จังหวัดขอนแก่น ที่ผ่านการอบรมของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีการบริหารการเกษตรด้วยเทคโนโลยีใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์และมีนวัตกรรมในเชิงผู้ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่นำสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยจากทุกอำเภอมาจำหน่ายทุกวันศุกร์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและรายได้ โดยที่นี่มีสินค้าเกษตรคุณภาพดีมาจำหน่ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อยคั้นสด น้ำผึ้ง หมี่ไก่ฉีก เมลอน มะม่วงน้ำดอกไม้ ฝรั่งกิมจู รวมถึงขนมทองม้วนข้าวทับทิมชุมแพค่ะ ไข่เค็มมันหวานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไอศครีมอะโวคาโดด้วยค่ะ
ซึ่งทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ได้กล่าวถึงประเด็นการพัฒนา Young Smart Farmer ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นว่า ภาคการเกษตรมีความท้าทายมาก เพราะต้องเจอสภาพอากาศของโลกที่แปรปรวน พืชแต่ละชนิดมีการปรับตัวที่แตกต่างกัน ซึ่งต้องนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยวิเคราะห์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรมีการนำทักษะ ห้า ด้านมาถ่ายทอดให้กับ Young Smart Farmer ประกอบด้วยการส่งเสริม เสริมสร้างทักษะด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม นำเทคโนโลยี เอ ไอ และ Big Data มาช่วยในการตัดสินใจและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เสริมสร้างทักษะการบริหารจัดการธุรกิจเกษตร สนับสนุนด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุน สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไปฟังเสียงท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกันครับ
มาทำให้มันนอกก็จะเป็นพัน
ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการ เชิญชวนให้คนรุ่นใหม่เข้ามานะครับพี่ๆที่เคยเข้ามาก่อนแล้วเนี่ยที่เขาบ่มเพาะตัวเองได้ในระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ ชวนน้องมาเรียนรู้กรมเสริมเกษตรจะเรียกว่าพยายามเป็นพื้นฐานในการสร้างสร้างพื้นที่การทำงาน สร้างพื้นที่ให้ เครือข่าย Young Smart Farmer มาแลกเปลี่ยนกัน โดยเอาปัญหาเรียกว่า problem based learning นะครับเอาปัญหาของแต่ละคนมาแลกเปลี่ยนกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกคนมาอยู่รวมกันปุ๊บเนี่ยการเกิดของแนวคิดใหม่ๆมันถึงจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราเติมพื้นฐานให้ให้กับให้กับ Young Smart Farmer ในที่ที่ที่ผมเข้ามาทำประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเรื่องของ growth mindset ทักษะเรื่อง growth mindset เป็นเรื่องที่คนในปัจจุบันเนี่ยจำเป็นต้องต้องมี เรารู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันอยู่ยากมากขึ้น แต่เราอย่าท้อ ปัญหามีไว้แก้ ถ้าคิดวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ก็คิดได้ ถ้าคิดวันนี้ไม่ได้ ไปอ่านไปคิดค้นไป ศึกษาเรียนรู้ก็จะมาคิดได้ นี่คือ การเกษตรต้องมีมีมีพลังมีใจเรื่องของ growth mindset วันดี
ครับ